โอ้ก็เอาจริงๆก็ผ่านมาค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันครับผมสำหรับผลงานเรื่องลออจันทร์ก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันที่ยังนึกถึงผลงานเรื่องนี้ครับผมเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรียกได้ว่าเป็นฟอร์มยักษ์มากๆของทางช่องสามแล้วเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มารับบทนำในละครเรื่องนี้ด้วยครับ
อ่า ได้คุยกับเพื่อนๆในในเรื่องไหมคะเพื่อนๆแสดงความยินดีมาหรือยังเพื่อนๆทราบหรือยังว่าได้รางวัล
อะไรนะครับ อ๋อยังยังผมว่าเพื่อนๆน่าจะยังไม่ทราบ
อ๋อได้ไม่ทราบ
<laughs> ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวลองลองไปทักทักแซวๆในกลุ่มดูครับผม
อ่า
เอากรุ๊ปไลน์ยังอยู่นะคะรออาจารย์
ยังอยู่ยังอยู่ครับจริงๆก็รอจันทร์ก็ยังติดต่อกันเรื่อยๆครับผม
คุยเรื่องอะไรกันคะ
ไปเรื่อยครับผมส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ชอบชอบนัดนัดไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมตัวตั้งตัวตีก็จะเป็นแบบพี่บี
<laughs> อยากรู้เหรอ แก๊งมัน เออ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยพี่บีจะชอบชวนชวนกินข้าวบ่อย
อ่ะเดี๋ยวขอบคุณรางวัลกันค่ะแฟนๆกับคณะกรรมการเลยค่ะ
โอเคได้ครับก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนมากๆเลยแล้วกันนะครับผมที่ support ทุกผลงานของผมเลยจนวันนี้แบบมันประสบความสำเร็จออกมาเป็นรูปธรรมไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ค่ะอ่ะตอนนี้น้องกราฟต้องแบบไม่ต้องบินให้
อืม
ให้สูง
สูงเหมือนกราฟ
ให้ไกลอย่าง
นี่
บิน
ไกลเขา
ไปญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ตลอดโอ้
ช่วงนี้แล้วกันที่ที่อาจจะยังไม่ค่อยได้บินครับผมเพราะว่าก็กลับมาเคลียร์งานหรือว่าทำงานอะไรที่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยครับผมส่วนเดือนหน้าก็เดี๋ยวอาจจะบินกลับไปใหม่
โปรเจกต์เออ
การใช้ชีวิต
ตอนนี้หลักๆหลักๆอยู่ต่างงานอยู่ญี่ปุ่นเหรอคะ
เป็นงาน อยู่ญี่ปุ่น
ใช่ครับส่วนใหญ่อยู่ประเทศญี่ปุ่นหมดเลยครับผม
ถ่ายไทยเขาที่บอกได้น้องทำอะไรคะถ่าย
เออ
ใช่ใช่
ซีรีส์หรือว่าทำอะไรเอ่ย
ไทยหนัง
ยังบอกไม่ได้ครับ
เอามาได้เลย
ยังบอกไม่ได้เลยแต่มีภารกิจที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
อ๋อเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ใหญ่
อย่างการ
ใหญ่มากใหญ่มากอย่างที่เคย่พูดไปคือขนาดผมแบบได้ยินชื่อโปรเจกต์นี้ผมแบบยังรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับผมสำหรับเด็กๆในในรุ่นรุ่นวัยๆผมเนี่ยน่าจะตื่นเต้นไปกับผมเหมือนกันสำหรับโปรเจกต์เรื่องนี้ครับ
อา อันนี้ใบแล้ว
อ๋อแต่แต่ที่ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกมีซีรีส์
เออได้ spoil แล้ว
ใช่ครับผม
อะไร summer ที่ที่อะไรนะจะเป็น
อ๋อ Tokyo Holidays
อ๋อ
โตเกียวฮอลิเดย์
ใช่ใช่ครับผมตอนนี้ก็ on air อยู่ก็จะจะตอนสุดท้ายแล้วด้วย
อ๋อ
ใช่ครับผมเพราะเหมือน week ที่แล้ว
อ๋อ
on อี พี สิบเอ็ด ไปแล้วก็เหมือน week นี้จะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับฝากทุกคนติดตามแล้วก็ให้กำลังใจคุณอาทิตย์ด้วยครับ
อ่ะเขาบอกว่าแบบเรื่องนี้กลัฟเล่นเป็นกลัฟอ่ะ
<laughs> เพราะว่าเอาจริงๆผมรู้สึกว่า character ของตัวคุณอาทิตย์ในเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ค่อยได้ห่างไกลจากตัวผมมากแล้วกันเพราะว่าในเรื่องเขาเป็นนักแสดงชาวไทยที่ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในประเทศไทยแล้วไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นครับผมแล้วก็อยากจะเกิดอาการเหนื่อย
ความวุ่นวาย
อ่า
มันวุ่นวายก็เลยอยากจะหนีครับผมเราก็เลยรู้สึกว่า character ค่อนข้างใกล้กับตัวเรามากๆครับผมในเรื่องของอาชีพหรือว่าการทำงานอะไรต่าง
ใกล้ตัว มันทำให้ง่ายขึ้นไหมคะพอแบบหลายๆอย่างมันใกล้ตัวเราเลย
ๆโอ้ง่ายขึ้นเยอะ ง่ายขึ้นเยอะมากเรารู้สึกว่าเราได้สัมผัสกับความรู้สึกนั้นแล้วด้วยไงครับผมการที่จะแบบถ่ายทอดมาให้แฟนคลับทุกคนดูก็น่าจะไม่ใช่เรื่องยาก
อืม
อ่ะค่ะเรา
แต่กราฟชีวิตจริงไม่ไม่หนีไปอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่หนีไม่หนีไม่หนีครับอาอาจจะมีเหนื่อยเหนื่อยบ้างแต่อาจจะไม่ได้หนีแบบคุณอาทิตย์ครับ
ไม่หนีพวกเราไปไหนเนาะ อ่าเดี๋ยวแฟนคลับ
อยากอยากรู้อยากรู้ feedback
หนีไปเดี๋ยวเรื่องใหญ่ครับ
อ่า
อยากรู้ feedback ที่เป็นแฟนคลับคนญี่ปุ่นนะคะเขายังว่ายังไงบ้างเท่าที่แบบเรารู้อ่ะโอ้
ครับ โอ้ดีนะครับผมเคยเคยไปนั่งอ่านอยู่แบบก็จะมีแบบพี่ๆแฟนคลับ เป็นชาวไทยที่ไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วกัน ที่เขาทำเพจเกี่ยวกับเรื่องเอ่อซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์หรือหนังของประเทศญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับผมเขาก็เขียนรีวิวว่าแบบเออค่อนข้างดีแล้วอ่านแล้วแบบรู้สึกใจฟูมากๆเลย
เราติดอกติดใจญี่ปุ่น
แฟนคลับที่ญี่ปุ่นเอาจริงๆเราก็รู้สึกได้ฐานพี่ๆแฟนคลับแฟนคลับชาวญี่ปุ่นเพิ่มมากขึ้นค่อนข้างเยอะจากซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันครับผมก็ดีใจดีใจที่แบบพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นชอบ
อืม
แต่ว่าเราทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่นคล่องแล้ว
ก็ได้นิดหน่อยครับผมก็นิฮโนมินาซังวาตาชิวะคารุคุเดส
เออ
อ่
อะไรประมาณนี้
แต่เอาจริงกลับก็เหมือนเหมือนแบบ
า ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่
<laughs> มีแต่
อยู่เนาะเจ
น
คนแซวมีแต่คนแซวอาจจะด้วยทรงผมอะไรต่างๆด้วยละกันครับผม
แปน
ลุคนี้ก็คือโปรเจกต์โปรเจกต์อันนั้นด้วย
อะไรนะครับ
หมายถึงว่าทรงนี้ก็โปรเจกต์นี้
ทรงผมก็เป็นโปรเจกต์ใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ด้วยก็ด้วยก็ด้วย ก็เลยอาจจะยังตัดเยอะไม่ได้
แฟนๆคิดถึงเหรอคะช่วงนี้มันจะได้ติดตามอะไรเงี้ยบ้างเอ่ย
อ่าช่วงนี้แหละครับก็อดใจรอกันไปก่อนแล้วนะครับผมก็ยังมีซีรีส์เรื่อง Tokyo Holidays ครับผมกำลัง on air อยู่ก็ตอนสุดท้ายแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อาจจะมีพวกงานแบบงานเพลงหรือว่างานแฟชั่นอะไรต่างๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมเรื่อยๆแน่นอนครับผมงั้นอดใจรอแล้วก็ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับ
อ่า
อย่างงานเรื่อง
ช่วงนี้เหมือนจังหวะจังหวะเราจะอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นเกี่ยวกับญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะเนาะ
โกอินเตอร์
ใช่จริงๆมันก็มีมีสัญญามาตั้งแต่ช่วงมาปีที่แล้วแล้วแหละเพราะปีที่แล้วเรามีเอ่อโปรเจกต์กับประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะมากส่วนปีนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่แบบได้ลงมือทำจริงๆช่วงนี้ก็อาจจะวุ่นวายนิดนึงครับผม
แต่ว่าคงไม่ไปซื้อบ้านญี่ปุ่น
ที่ญี่ปุ่นเนาะ
เอานะไม่รู้
หรือว่า
อ่
ไม่รู้
<laughs> ไม่น่าไม่น่าไม่น่า
าไม่รู้โอกาส
อ๋อเหรอหรือว่าปรึกษาพี่เคนพี่หน่อยแล้ว
ไม่น่า ยังยังยังครับยังยังไม่ได้คุยเลยครับ
อ๋อ
มีความสนใจบ้างไหมว่าแบบเอ้ยซื้อสักหลังดีไหมนะ
ก็มีมีคุยเล่นๆมีคุยเล่นๆอยู่ครับผมว่าแบบเออถ้าเกิดมาบ่อยขนาดนี้ซื้อบ้านสักหลังก็คงดีนะอะไรอย่างเงี้ย
ไหนๆไปบ่อยแล้วอ่ะ อ่า
เพราะเพื่อนๆผมก็ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยกันด้วยก็เลยคิดว่าถ้าเกิดมีบ้านสักหลังหนึ่งแล้วแบบเออให้เพื่อนๆมานอนมันก็น่าจะสนุกดี
อืม
ถ้ามีความคิดแบบนี้ก็แสดงว่าเราก็อาจจะมีผลงานกับญี่ปุ่นไปเรื่อย
บ่อยๆเรื่อย
ก็ถ้ามีโอกาสก็ยินดียินดีมากครับผมเพราะว่ามันก็เป็นโปรเจกต์และเป็นโอกาสที่ดีของเรา
ๆอืม
ด้วย
ๆอืม สูงขึ้น
<laughs>
เนาะ
ไม่รู้ไม่รู้เลย
คืออย่าลืมไม่ไม่รู้น้องกลัฟเป็นทูตวัฒนธรรมอะไรอย่างนี้ญี่ปุ่นเมืองต่างๆเขาจะมีทูตวัฒนธรรม
ไม่รู้เลย อ๋อมีทูตวัฒนธรรมตามเมืองอย่างเงี้ยเห
ใช่สำสำหรับของไทย
ใช่
รอครับ
เออ
ใช่โอ้
อ๋อก็ยินดียินดีถ้าได้รับโอกาส
ติดต่อได้
อ่า
ติดต่อได้
เริ่มเริ่มชินแล้วยังคะพี่กัฟพอไปอยู่ที่นู่นนานๆเป็นเวลาหลายๆเดือน
อาหารการกิน
บ่อย
เออ
อากาศ
หมายถึงคิดเรื่องการเป็นทูตเนี่ยเหรอครับ
ๆเอา
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าใช้ชีวิตอยู่ที่นู่น
เรื่องการใช้ชีวิตการใช้ชีวิตเพราะเราไปทำงานที่นู่นบ่อย
อ๋อใช้ชีวิตประเทศญี่ปุ่นดีขึ้นดีขึ้น
อ่า
ดีขึ้นเยอะมากๆแล้วครับผมถ้าเกิดเทียบกับเอ่อช่วงแรกๆที่ได้ไป
อืม
ครับผมว่าช่วงแรกๆจริงๆผม ยังไม่ได้ทานเนื้อด้วยครับแต่ว่าไปไปพอไปประเทศญี่ปุ่นบ่อยๆปุ๊บเราก็เลยเปิดใจลองทานเนื้อมันก็ทำให้แบบ
อ๋อ
เอ่อมุมมองในการกินอาหารของเรามันกว้างมากยิ่งขึ้น
อร่อยขึ้นเนาะ
อ่า
เนื้อเขาอร่อยเนาะมันละลายในลิ้น
มากอร่อยมากครับ
นี่มีความแบบอยากอยากไปเรียนภาษาเพิ่มไหมภาษาญี่ปุ่นให้เป็นเรื่องเป็นราวเลย
ก็มีศึกษาเรื่อยๆแล้วกันครับผมส่วนใหญ่เน้นเป็นการฟังแล้วก็จำมากกว่าครับผมเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดให้ไปนั่งเรียนตั้งแต่ basic เลยผมว่าน่าจะใช้เวลาเป็นปีอยู่เหมือนกัน
น้องกราฟมีชื่อภาษาญี่ปุ่นยัง
ก็ส่วนใหญ่ที่ได้ยินก็จะมีเป็นการุคุไม่ก็การุจัง
กาลุ
อะไรอ่ะ
กาลุ
การุคุ
กาลุ
ใช่ครับ
มาจากกราฟ
มาจากกับ
กาลุ
ใช่ครับกับการุจังสองอย่างที่แบบส่วนใหญ่จะได้ยินบ่อย
กาลุซัง
อ๋อ
ๆเรียกการุคุเลยครับผมก็คือกราฟ
ไม่ใช่
ครับอ๋อ
ใครใครเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใคร
อ่ะแต่รอ
อ่ะยัง
รอรอฝากติดฝากแฟนๆติดตามหน่อยแฟนๆคิดถึงเราไม่ค่อยเจอพี่กราฟเลย
ได้ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่นะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยครับ
พี่ก้าวค่ะขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องซิงเกิลที่เคยพูดไว้ว่าเออมันจะมีออกแฟนๆก็รออยู่
อ๋อ
อืมครับ
อัปเดตถึงไหนแล้ว
เร็วๆนี้ไหมคะ
เร็วๆนี้ไหมก็ปีนี้แล้วกันใช้คำว่าปีนี้แล้วกันครับผมก็พยายามจะ
อ่า
ทำให้ทุกคนได้ฟังเรื่อยๆครับฝากติดตามด้วย
จะเป็นภาษาญี่ปุ่น
<laughs> เอาภาษาไทยก่อน
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปหน่อยลูก อ่ะถ่ายรูปหน่อยนะ
ได้
วันนี้ต้องตรงนี้มันถึงจะสว่าง
เออแบบเนี้ยถ่ายรูป
มันต้องไม่มีเงาของเลยนะ มีเงาใครวะ
ได้ครับหมุนไปเรื่อยๆให้
เพราะว่ามันเงาใหม่
ใช่มันต้องพี่กัฟต้องออกมาเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยถ้าถ่ายกล้อง